ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สุภูทุกคนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันแล้ว ที่สนาม ออกกำลังกายนะครับเนาะสวนสาธารณะหนองบัวนี่แหละครับ คุณแม่ศิลปินมักม่วนเพิ่นนัดไว้ คุณแม่ สวัสดีครับ ออกกำลังกาย
จ้า ย่างเอารอบ
ยังอ๋อรอบแรกยัง
จ้ารอบที่สอง
ครับ ยังวิ่ง รอบที่สามก็วิ่ง รอบที่สี่ยังอีก ครับครับไปละครับคุณแม่ศิลปินมักม่วน <laughs> เดินออกกำลังกาย ครับสถานที่และบรรยากาศโอ้สุดยอดครับ เบิ่งครับมีสนามบาส สนามวอลเลย์สนามตะกร้อสนาม แบดมินตัน ครับ มีแต่มุมสวยๆครับ สวนสุขภาพ สวนสาธารณะ หนองบัว มาแล้วครับคุณแม่ศิลปินมักม่วนแม่นบ่โอ้แม่นอยู่ครับ เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวจักรอบแบบนี้
เนี่ยรอบสองรอบแล้ว
สองรอบ <laughs> ครับครับ
สองรอบรอบที่สองนี่
โอ้ครับครับครับ เชิญครับ เดี๋ยว ได้จักรอบแล้วคุณแม่
สามรอบสาม
สามรอบหรือเปล่า
สามรอบ
เออเอา
3 กิโลแล้ว
มาแล้วครับ คุณแม่ศิลปินมักม่วน จักรอบแล้วคุณแม่ สี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบ สุดท้ายแล้วตอนนี้
สุดท้ายแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้ว
กลับบ้านบ่
บ่ค่ะ
ไปไสต่อละบัด
ไปเอาอาหารให้ปลาก่อน
อาหารให้ปลา
จ้า
ไปทางไหนละบัด แบ่งให้นก